สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีหนึ่งเจ็ดครับ เป็นเหรียญทองแดงชุบนิกเกิลนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงท่านก็เป็นเกจินะครับซึ่งเข้มขลังมากครับ ว่ากันว่าครับเป็นอาจารย์ของตีใหญ่ นะครับซึ่งก็รอดพ้นจากการจับกุมของตำรวจหลายครั้งหลายหนนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันตะกร้อ นะครับ ความชัดเจนสูงมากครับ เหรียญก็ มีการใช้มานะครับ ผิวพรรณก็ยังพอ สวยอยู่ครับความคมชัดของตัวอักษร การปั๊มนะครับโดยเฉพาะหางเสือนะครับเป็น ริ้วขึ้นมาเลยชัดเจนมากครับความคมของ ตัวอักษรครับ ก็เป็นพระสายเหนียว นะครับอีกรูปหนึ่ง ที่ได้รับความยอมรับอย่างกว้างขวาง ครับมีหลายบล็อกด้วยกันนะครับสำหรับ พระของท่านนะครับ ครับความคมชัดก็ยังมีให้เห็น นะครับชัดเจนมากเลยครับสำหรับตัวอักษร ความคม นะครับในการปั๊ม ก็เป็นเหรียญที่ ทรงคุณค่าอีกเหรียญหนึ่งครับ